สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงน้ำตาลได้เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับสองถังมา อาการก็คือ อ่า ถังปั่นแห้งเนี่ย ถังปั่นแห้งเนี่ยปั่นหมาดเนี่ยไม่ทำงาน ลุงน้ำตาลก็เลยจะเอามาไล่อาการนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลุงน้ำตาลก็จะมาเปิดด้านหลังนะครับ ฝาปิดด้านหลังนะครับ เห็นฝาปิดด้านหลังนี้ไหม เราก็เปิดออกเลยนะครับ ซึ่งฝาปิดด้านหลังของ แอล จี เนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้ตัวเดียว เราก็ขันออก ขันออกนะครับ พอขันออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสลักมันนะครับ สลักมันนี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่นะครับ นี่ ทีเนี้ยน็อตอะลุงน้ำตาลขันออกแล้ว แล้วทีนี้ก็ เวลากดออกก็ให้กดเนี่ย กดสลักมันกดให้ยุบไป แล้วก็ดึงออกนะครับ กดให้ยุบไปเนี่ย กดให้ยุบ ให้ยุบไป แล้วก็ดึงออก ดึงออกนะครับ ดึงเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากด้านล่าง ดึงออกแล้วกดสลักมา ซ้ายซ้ายมา แล้วมันก็จะสามารถดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเอา สกรูไลก่อน นี่นะครับ ปากแบน กดเข้าไปนะครับ ตรงร่อง อ่ะเนี่ยพอกดปุ๊บสลักมันจะหลุดนะครับ เราก็สามารถดึงออกเนี่ย ปุ๊บเนี่ย มันจะมีที่เขี้ยวล็อกมันอยู่ นี่พอดึงออกแล้ว ก็ดึงออกเลยนี่ ทีนี้ <coughs> อ่ะไม่ต้องมาไล่สาเหตุให้ยากเลยนะครับ ปกติมันก็อาจจะเป็นที่ตัวคาปา เป็นไหนเอ่ยนี่นะครับ บางสาเหตุอาจจะมาจากคาปา บางสาเหตุอาจจะมาจาก ตัวนี้ข้างบน เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับ เปิดดูด้านบน ด้านบนก็จะมีนี่น็อตยึด หนึ่ง สอง สาม ก็ลุงน้ำตาลก็ขันน็อตออกแล้ว เพื่อความเร็ว แล้วดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปซ้าย ตบไปข้างหน้า แล้วก็ดันออก ดันออกมาด้านซ้าย อ่า ด้านขวามือนะครับ แล้วก็งัดขึ้น มันก็จะยกขึ้นได้นะครับ อ่ะ ก็เปิดขึ้นได้แล้ว พอเปิดขึ้นได้ปุ๊บ ตัวนี้พอลุงน้ำตาลจะมาไล่อาการ ก็มาเจอสาเหตุเลย นี่นะครับ สายดึงคัด ไม่ได้ น่าจะไม่ได้เป็นที่คาปานะครับ ตัวนี้ แล้วไม่ได้ น่าจะไม่ได้เป็นที่ สวิตช์ limit ตัวนี้ ถ้าสาเหตุเนี้ยจะมีสวิตช์ limit capacitor และนี่อีกตัว เพื่อนๆดูนะครับ สายที่ดึงชุดคัด มันหลุดนะครับ มันหลุดออกนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไป เดี๋ยวลุงน้ำตาลขอ อนุญาต ใส่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาแว่นก่อนนะครับ ก็ใส่แว่นละเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น นี่นะครับมันจะมีระดับความ ไอ้นี่นะครับเราก็ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองคล้อง คล้องที่ตัวบนสุดก่อน เพื่อไปวัดดูนะครับ เนี่ยพอเจอสาเหตุตัวนี้แล้วปุ๊บ ลุงน้ำตาลก็ต้องมาดูนะครับว่า ทำไมมันจึงหลุดออกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ มันจะมีขาเนี่ยขาที่เอาห่วงนะครับ ขาที่เอาห่วงเนี่ยปลายมันจะมีห่วงนะครับเนี่ย มันจะมีห่วงลักษณะเป็นห่วงแบบนี้ ของของกะเดือยตัวนี้นะครับ แต่พอลุงน้ำตาลมาดูก็คือเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เดือยตัวเนี้ยมันหักไป เห็นไหมครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันมีรอยหักไปนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขาวๆเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอาจิ้มให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมรอย มันมีลักษณะเหมือนเนี่ยตรงเนี้ยมันหักไปซึ่งเป็นเดือย เดือยที่ว่ายื่นออกมา เป็นเดือยยื่นออกมาเพื่อคล้องสายนะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ไข ถ้าตามสเต็ปเลยก็ ต้องเปลี่ยนฝาใหม่ เปลี่ยนฝาใหม่มันก็จะมีเดือยตรงนี้เราก็ใส่สามารถคล้องได้แต่ทีเนี้ย เพื่อเป็นการ safe นะครับ safe ไม่ต้องเปลี่ยนฝาตัวนี้ ลุงน้ำตาลก็จะ เจาะ เจาะนะครับเจาะตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดู เจาะตรงนี้ เจาะเพื่อใส่น็อตนะครับเจาะตรงนี้เพื่อใส่น็อตไปร้อยแบบนี้ ใส่น็อตไปร้อยแบบนี้เพื่อจะได้มี เนี่ยใส่น็อตตัวผู้ตัวอ่าน็อตเหล็กอ่าน่าจะเป็นตัว เนี่ยลงน้ำตาลเตรียมไว้ละ ตัวนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นี่นะครับ เพื่อคล้องสายนะครับคล้องสาย เพื่อลูกค้าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะเจาะรูและใส่น็อตยึดไปเพื่อคล้องสายมาเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาต ไปเจาะก่อนนะครับก็จะใช้สว่านเจาะเอานะครับ มาลุงน้ำตาลก็เตรียม อ่าสว่านเจาะไปแล้ว ตอนนี้ <coughs> หลังจากเจาะไปแล้วก็ลอง ร้อยน็อตนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเพราะพื้นที่มันแคบ ก็จะได้ประมาณนี้ร้อยน็อตเข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะขันออกนะครับขันออกเพื่อเอาสาย อ่าเอาสายตัวดึงคัดนะครับเข้า ก็ขันออกมาแล้วก็เดี๋ยวเอาสายคล้องเข้าไปก่อนนะครับ จะเอาสายขึ้นมาคล้องก่อน <coughs> ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใส่น็อตเข้า แล้วก็ร้อยสายไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย สายเจ้าตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู มันจะทำหน้าที่ดึง ดึงเจ้าตัวคัดตัวนี้นะครับ ชุดคัดข้างล่าง มันจะทำหน้าที่ดึงชุดคัดนะครับ ก็ พอสมมุติเนี่ยเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะปล่อย นี่นะครับพอยกฝาขึ้นเงี้ย อ่านดูนะ พอยกฝาขึ้นสายมันก็จะปล่อยลง ก็จะทำให้ เนี่ยเห็นไหม พอยกฝาขึ้นนะครับเนี่ย มันก็จะปล่อยสายลงมาให้หย่อน แล้วเวลาที่ มันจะปั่นแห้งนะครับเวลาฝาฝามันปิดไปนะครับเนี่ยเดี๋ยว พอฝาปิดลงไป เนี่ยเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะปิดฝาพอฝาปิดลงไปปุ๊บมันจะดึงมันจะทำหน้าที่ดึงสลิงตัวนี้ขึ้นเพื่อเปิดคัดชุดคัดนะครับให้ทำงาน อ่ะดูนะครับ เนี่ย อ่ะเนี่ย อันนี้ อันนี้พอดึงขึ้นดู เห็นไหมมันจะดึงขึ้น มันจะดึงชุดคัดตัวนี้ขึ้น เนี่ยพอดึงขึ้นคัดก็จะสะอาดมอเตอร์แกนซักอาแกนปั่นนะครับมอเตอร์ถังปั่นก็จะสามารถทำงานนะครับ ถ้าเกิดสมมติเรายกขึ้นเปิดฝานะครับเราเปิดฝาดูนะ อ่า เราเปิดฝาเนี่ยพอเราเปิดฝามันก็จะปล่อยลงนะครับเนี่ยดู เห็นไหมจะปล่อยลง แต่ถ้าเราปิดฝาปุ๊บมันก็จะดึงขึ้นนี่เห็นไหม โอเค เดี๋ยวมาลอง test กันครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองประกอบประกอบก่อนใส่ฝาใส่อะไรเข้าไปแล้วก็มาลอง test กัน ตอนนี้ก็ ยึดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิมขันน็อตยึดแล้วเรียบร้อยนะครับแกะขันน็อตยึด ฝาด้านบนเรียบร้อย ไปเดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวมาลองถังปั่นซักก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วอ่ะมาดู เสียบยังเอ่ยอ่าโอเค โอเคถังปั่นซักทำงานนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองถังปั่นแห้ง นี่นะครับ มา หมุนแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม หมุนละ เนี่ยหมุนเสียงได้ยินเสียงไหมครับเสียงถังปั่นแห้งหมุนละ ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับเนื่องจากสายที่ว่าดึงชุดคัดนะครับ อ่า เดือยที่คล้องสายเนี่ยมันหักไป ลุงน้ำตาลก็เลย ดี ไอ วาย ด้วยการเอาน็อต เข้าไปเจาะรูแล้วร้อยน็อตเพื่อจะได้ประหยัดเงินลูกค้านะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนฝาเจ้าตัวนี้ ซึ่งฝาเจ้าตัวนี้ ก็ค่อนข้างจะราคาหลายหลายร้อยอยู่ มันหลายร้อยอยู่นะครับก็เนี้ยก็คือใช้แค่น็อตตัวเดียวเอง ใช้น็อตตัวเดียวก็สามารถ ทำให้ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนฝานะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมา ซ่อมเครื่องซักผ้า แอล จี สองถังนะครับเป็นขนาดสิบสี่กิโลก็ ใช้งานได้ปกติแล้ว ก็ เรียบร้อยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าว่าลุงน้ำตาลจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อมีประโยชน์นะครับเพื่อเซฟเงินประหยัดเงินนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับลุงน้ำตาลก็ มา ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับแก้ปัญหาสำหรับอาการ ถังปั่นแห้งนะครับถังปั่นแห้งเครื่องซักผ้าสองถังเนี่ยไม่ทำงานนะครับ ก็เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ